ดีกว่าว่าเหล่าซีเลบคนดังพี่เสิร์ชเขาจะมีศัพท์วัยรุ่นหรือว่าศัพท์โซเชียลที่ใช้ศัพท์อะไรกันบ้าง
อุ้ย
ทำไมอะ
เจอทำไมเตง
ฮะ
เจอทำไมเตง
อ่ะไปชาบูกัน <laughs> ไปชาบูกับพวกเขากันค่ะ
ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว You Five Thing นะคะ ก็ฝ้าย New Folder จาก Garden Music นะคะ ก็ถ้าถามว่าศัพท์ chat ที่ฝ้ายติดปากเวลา chat กับเพื่อนๆ เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคำว่าเคอะอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบตอบรับกับเพื่อนเล่นๆ ว่าแบบเออโอเคอะอย่างเงี้ย แต่แบบพิมพ์สั้นๆว่าเคอะ
ของขวัญนะคะจะเป็นคำว่าอีอีเออะไรมาต่อมาก็อีอีไว้ก่อน
ไม่รู้อะไรนางอีมาก่อนนะสำหรับแพ้ก็จะเป็นมัมมัม
ฮะ
มัมมัม
คืออะไรอ่ะ
มัมมัมก็แบบประมาณว่าจุ๊บจุ๊บอะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็แบบมัมมัมก็แบบงะอะไรอย่างนี้
อ๋อม้วบอะไรอย่างงี้นะคะ ถ้าของเอ๋ยก็จะเป็นแบบว่าเฮ้ยแกรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแกรของเอ๋ยจะต้องแบบว่าเป็นสระแอกอไก่แล้วก็รอเรือให้มันดูแบบแกรแกรอะไรอย่างงี้
มากเลย
วันนี้จะเสนอคำว่า ซุยครับ ดูปากเอียงนะครับ ซุยครับ ซุยนะฮะแปลว่าโกหกหรือว่าโมนั่นเองนะครับผมซึ่งเราสามารถเติมคำว่าขี้หน้าซุยได้นะครับคือขี้ซุยก็แปลว่าขี้โกหก หรือว่าขี้โมนั่นเองครับ
นะครับผม
มีคำว่าอะไรบ้าง
ก็บอกต้องบอกได้เลยนะครับว่าคำนี้เนี่ยคือน้องๆทุกคนต้องฟังแล้วอ๋อแน่นอน
อ๋อ
ยัง <laughs> นะครับผมกับคำว่านักครัชนั่นเองเช่นเวลาที่บอกว่ารักนะครัชหรือว่า
ใช้บอกใคร
คิดถึงนะครัชอะไรอย่างนี้
ครับสองประโยคนี้
บอกคนรู้ใจไงครับ นั่นก็คือน้องๆแฟนคลับทุกคนนั่นเองโอ้โห ไม่ใช่เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าเวลาคุย line เนี่ยเราก็ใช้คำนี้บ่อยๆแล้วก็บางทีแล้วมันดูน่ารักนะดูเป็นกันเองมากขึ้นอะไรแบบนี้ครับผมอ่ะวินล่ะครับเป็นคำอะไร
นะก็แบบว่ามีคำว่าจุบุอย่างเงี้ย
จุบุคือจะไปจุ๊บใครฮะ
ไม่ก็แบบเวลาสมมติว่า ไงดีวันนี้นะครับจุบุจุบุอะไรอย่างงี้หรือแบบว่า
ส่งให้ใครอ่ะ
ส่งให้ทุกๆคนเลย จุงเบยอะไรอย่างเงี้ยฮะเช่น
เบย
คือมันอารมณ์แบบจุงหิวจุงอะไรอย่างเงี้ย
จริงเขาบอกว่ามันเหมือนกับว่าแบบมาจากเกาหลีป่ะเหมือนกับว่าจุงเบยจุงอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าวินก็ชอบใช้นะก็บอกเลยว่าน้องๆอย่าลืมเอาไปใช้กันได้นะครับสองคำนี้นะครับ